เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า Google นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Google นะฮะ เข้าไปเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่าโฆษณาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงคำว่า รีเซ็ตรหัสโฆษณาตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการนะครับ รีเซ็ตโฆษณาต่างๆนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีนะครับข้อความแจ้งเตือนมาว่านะครับ การดำเนินการนี้นะครับ จะแทนที่รหัสโฆษณาของอุปกรณ์ด้วยหมายเลขสุ่มใหม่นะครับ ก็คือนะครับเขาจะหาโฆษณาใหม่ๆมาให้เรานะครับ เป็นโฆษณาที่ตรงตามความสนใจของเรานะครับ บางครั้งโฆษณาขึ้นมามันไม่ตรงกับความสนใจของเรานะครับ กดยืนยันเลยนะครับ รีเซ็ตรหัสโฆษณาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามายังนะครับตัว Chrome ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราใช้นะครับ ท่องอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะครับ ที่นะครับขีด3ขีดด้านบนขวาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่าโฆษณาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ โฆษณาตรงนี้นะครับ ได้เปิดว่าอนุญาตแล้วนะครับ ก็คือมีการอนุญาตให้ใช้โฆษณานะครับ ให้เรามาปิดนะครับ โยกนะครับ โยกสวิตช์ตรงนี้เป็นปิดนะครับ เมื่อเราโยกเป็นปิดแล้วนะครับ ก็จะเป็นการนะครับบล็อกโฆษณานะครับ ในเว็บไซต์ที่จะแสดงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่โฆษณานะครับก็ยังคงมีขึ้นมาบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ เหมือนแต่ก่อนนะครับ หากทำตามขั้นตอนหมดแล้วนะครับ แนะนำให้นะครับ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ 1 รอบนะครับ โดยการกดที่ปุ่ม power นะครับ ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือกการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ หรือว่าเริ่มใหม่นะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างมาโพสต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ